ง ในวันนี้นะครับ
พี่เอารถดันออกเรื่อยๆเลย เอารถดันออกเรื่อยๆเลยค่อยๆขยับ
นี่คือเวทีที่บริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรมครับ ออกมาขึ้นเวทีต่อครับอานนท์นำภาตอนนี้
ขออนุญาตเช็คเสียง พี่น้องยัง ยังยังถือกล้องอยู่เหมือนเดิม แป๊บนึงครับเบาๆเบาๆนะครับด้านหน้าเบาๆหน่อยครับ
ตอนนี้เราเห็นคุณอานนท์นำภานะครับกับคุณเอกชัยหงส์กังวาน
พี่น้องครับเดี๋ยวเบาๆหน่อยนะครับ
สองคนนะครับที่อยู่บนรถ
ขอใช้เวลาสั้นๆนะครับตรงนี้เพื่อ
รถเครื่องเสียง
เพื่อขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่ทำให้พวกเรา มีกำลังในการต่อสู้ภายใน เรือนจำนะครับ
เอาอย่างนี้นะครับคือสื่อถ้าสื่อไม่ฟังเนี่ยผมจะยุติจะยุติทันทีเลยคือคือตอนนี้มันมันชุลมุนมากเราอยากให้มันเงียบๆสงบมากๆนะครับ ผมขอ ขอได้ไหมครับ รู้รู้ว่าทุกคนห่วงทนายครับแต่ว่าตอนนี้รบกวนเพราะว่าตอนนี้การทำงานลำบากมาก ไม่งั้นเนี่ยผมจะทำการยุติทันทีเลย
ครับ
สื่อสื่อนะครับผมขออนุญาตอยู่หลังการนิดนึงเราจะจัดระบบระเบียบให้ท่านได้ถ่ายทุกคนไม่ต้องห่วงผมให้ถ่ายทุกคนแน่นอน
โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกันนั่งลงนะครับ
งงแล้วครับตอนนี้อยู่ห่างจากรถเครื่องขยายเสียงประมาณสิบห้าเมตร นะฮะแต่ว่ายังถูกขอให้ขยายให้ถอยหลังออกอีกนะฮะยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวรบกวนพี่น้องนั่งลงหน่อยนะครับเราจะได้เห็นภาพร่วมกันนะครับ
ท่านจะได้ถ่ายภาพนะครับท่านจะได้ถ่ายภาพตามปกติครับ
ให้เหลือเฉพาะเฉพาะการด้านหน้านะครับ
ผมขอสื่อทั้งทั้งสื่อหรืออะไรก็ตามแต่รบกวนให้นั่งนั่งลงก่อนนั่งลงผมเชื่อว่าได้ภาพได้รูปสวยๆแน่ทุกคนแต่ขอจัดระเบียบนิดนึง
ตอนนี้ที่
เราจะใช้เวลาไม่นาน
สื่อน่าจะทั้งหมดนั่งลงแล้วแต่ว่าเหลือแต่การนะครับที่ยืนบังกล้องอยู่
ขอความร่วมมือด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่อานนท์เนี่ยไงก็ต้องเขาต้องการพักผ่อนนะครับ
ก็ ก็น่าปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้จะถ่าย ไม่ได้อยากถ่ายหัวกาดนะครับอยากถ่าย
เราจะขอทีเดียว ครั้งเดียว
ภาพผู้ต้องขังที่รับการปล่อยตัวแต่ว่าตอนนี้นี่ถ่ายได้ยากลำบากมาก
จัดระเบียบได้แล้วนั่งนะเรา
อ่าการเรานั่งด้วยครับการเราอ่าโอเค
นั่งลงนะครับที่เรานะ
นะครับ
ว่านะตรงนี้เป็นการเรานะครับท่านจัดระเบียบได้แล้วนั่งลงนะครับนั่งลงได้เลย
โอเคอ่ะผมส่งต่อให้ทนายนะฟังทีเดียว
ทำทำเหมือนจะไม่รู้ว่ามีการ์ดอยู่
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ พวกเราที่อยู่ในเรือนจำทุกคนนะครับ อยากบอกพี่น้องว่า ทุกวันนะครับผมนั่งมองเข็มนาฬิกา ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้รับการปล่อยตัวออกมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องทุกคน เพราะว่าทุกครั้งที่ทนายความเข้าไปเยี่ยมพวกเราก็จะเล่า ให้พวกเราฟังว่าพี่น้องที่อยู่ด้านนอกเนี่ยได้ต่อสู้และก็ได้ยกระดับการต่อสู้ให้เป็นการต่อสู้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นยังไง ได้เห็นภาพ ทนายจะปริ้นภาพเป็นภาพนิ่ง เห็นภาพน้องมัธยมที่ถอดกระโปรงเนี่ยแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นภาพ และ ออก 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 ฮัลโหล
กาดเยอะๆนี่ถ้าเกิดว่าช่วยซ่อมเครื่องเสียงซ่อมไมโครโฟนได้สักคนก็น่าจะดีนะตอนนี้ ตอนนี้บนบนรถเครื่องเสียงเห็นอยู่สองคนนะครับคุณเอกชัยคุณอานนท์ นะฮะ คุณคุณตันสุรนาถกับคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขไม่ทราบว่าได้ไปที่ไหนแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้ขบวนการเคลื่อนไหวประชาเพื่อ Prachatai นี่อาจจะต้องการ คนทำงานเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงอะฮะการนี้รู้สึกว่าจะเยอะเกินแล้วตอนนี้
ผมทราบว่าโทรโข่งกลายเป็น สิ่งที่ใช้ชุมนุมหลังจากที่ผมติดคุกไปนะครับ และก็ทราบว่า มีเพื่อนๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้ ลุกขึ้นมาใช้โทรโข่งเป็นกระบอกเสียงในการชุมนุม ภาพในการชุมนุมขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำ มันตอกย้ำนะครับว่าพวกเราทุกคนมาถูกทางแล้วครับ เผด็จการ บอกว่า บอกว่าให้ถอยคนละก้าว ฝากไปบอกเผด็จการในวันแรก ที่ทนายอานนท์ออกมามึงถอยหนึ่งก้าวกูจะก้าวข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว การต่อสู้ครั้งนี้ถ้าเป็นรถไม่มีเกียร์ถอยครับพี่น้อง สำคัญที่สุด อย่าพยายามมาลดเพดานของพวกเรา พวกเรากำหนด ข้อเรียกร้องไว้สามข้อ ถ้าจะลดลดเหลือข้อเดียวคือข้อที่สาม นอกนั้นไม่ต้องมาพูดกัน จะตั้งมากี่กรรมการ มากี่ฝ่าย ถ้าไม่อยู่บนเงื่อนไขทั้งสามข้อไม่ต้องมาคุยกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้าน และ สำหรับก้าวต่อไป พวกเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องก้าวด้วยความระมัดระวังเพราะพวกเขาเป็นสุนัขจนตรอก เขาพร้อมจะใช้ความรุนแรงกับพวกเราแล้ว ฝากเป็นพิเศษ สำหรับพี่น้องที่ทำหน้าที่การ์ด นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราต้องช่วยกันดูเรื่องความรุนแรงจะให้เกิดกับพี่น้องไม่ได้อย่างเด็ดขาด เดือนนี้ จะมีเรื่องสำคัญสำคัญอยู่สองสามเรื่องที่เราจะต้องทำ เรื่องแรกคือเมื่อสภาเปิดถ้าไม่ผ่านร่างรัฐธรรมนูญเราจะไปปิดสภาด้วยมือของเราเอง ถ้ามีปาก แล้วไม่พูด เรื่องการขยายพระราชอำนาจสสก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสสอีกแล้ว สำหรับประยุทธ์ นี่ไม่ใช่การขอให้ลาออกแต่พวกเราจะไล่มันออก ข้อเรียกร้องทั้งสามข้อ ยังเหมือนเดิมทุกประการผมยืนยันกับพี่น้องตรงนี้ และ ในอีกไม่กี่วันนี้การชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุดใน Prachatai เกิดขึ้นแน่นอนแกนนำออกมาแกนตามออกมาเต็มถนนเหมือนเดิม คุก มันขังเราได้แค่ร่างกาย ผมอยู่ในคุกผมพยายามนอนคิดถึงวิธีการ ที่จะต่อสู้ของพวกเรา คิดหาทางแพ้คิดหาทางลงหาไม่เจอ เมื่อคนรุ่นใหม่มันตื่นตัวจนแทบจะเป็นเอกฉันท์ คนอายุสิบขวบไปจนถึงสามสิบ มีมติเอกฉันท์ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง มันไม่มีทางที่จะแพ้เหมือนอดีตอีกต่อไปและยิ่งมีพี่ป้าน้าอาที่มีประสบการณ์ที่โดนทำร้ายจากอดีตมาร่วมเดินเคียงข้างแล้วปิดประตูแพ้แน่นอนครับพี่น้อง มีเพื่อนเราอีกหลายคน ยังอยู่ในโรงพยาบาล เพนกวินลุงไม้ ทุกคนพร้อมที่จะออกมาสู้อีกครั้งหนึ่ง อยากให้ทุกคน ตระหนักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ต่อไปนี้ ถ้าจะมีผู้นำ การต่อสู้ระลอกใหม่ ถ้ายึดหลัก ต่อสู้เพื่อเสรีภาพเพื่อความเสมอภาคด้วยความสันติอหิงสาเพื่อ Prachatai ที่แท้จริงทุกคนที่ต่อสู้บนเงื่อนไขนี้เป็นผู้นำทุกคน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องทุกคนที่มาให้กำลังใจวันนี้ เป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นมาก ตอนจะออกมา เจ้าหน้าที่พามารอตั้งแต่สองทุ่ม ไอ้เราก็หวั่นใจว่าเที่ยงคืนเนี่ย มันจะมีคนรอรับอยู่หรือเปล่า แต่พอออกมาแล้วมันรู้สึก ตื้นตันแล้วก็ ปิติ มีมีกำลังใจอย่างอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แววตาในวันนี้มันเป็นแววตา ของคนที่พร้อมจะสู้ด้วยกัน เป็นแววตาของคนเมื่อวันที่สิบสี่ตุลา ที่ผ่านมาเป็นแววตาของคนที่เป็นราชประสงค์วันที่สิบห้า แววตาของน้องๆมัธยม คือแววตาที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับรถฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ สุดท้ายครับ ผมขอบคุณทุกคนคือวันนี้ ตอนอยู่ในเรือนจำนึกถึงหน้าใครว่าเขาจะมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามาทุกคนมาทุกหน้า ถ้าไล่ชื่อไล่ไม่หมดนะครับ เอ่อ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเพราะว่าตื่นเต้นจะออกศาล ตื่นเต้นที่รู้ว่าจะได้ออกมาร่วมต่อสู้กับพี่น้อง ขบวน ระยะเวลา ยี่สิบ วันที่ผมติดคุกไป ขบวนมันเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนจนผมไม่น่าเชื่อว่า จะได้เห็น ในชีวิตของตัวเองจะได้เห็นโมเดลการต่อสู้แบบนี้ จะได้เห็นการชุมนุมแบบดาวกระจายแบบการต่อสู้ตามสถานีรถไฟฟ้า จะได้เห็นกาดของน้องๆมัธยม เราไม่คิดไม่ฝันว่าวันนั้นมันจะมาเร็วขนาดนี้และถ้าพี่น้องสังเกตสีหน้าของใครบางคนเขาเริ่มวิตกกังวลแล้ว เขาเริ่มวิตกกังวลแล้ว ประยุทธ์ ไปภาคใต้วันนี้ ไม่มีสง่าราศีของคนเป็นนายกอีกแล้ว ก็แลกกัน ผมออกมาข้างนอก วันพรุ่งนี้ประยุทธ์มันก็ต้องเข้าไปข้างใน ในฐานะกบฏของบ้านเมืองนี้ ยินดี กับพี่น้องสื่อหลายๆสำนัก ที่เกือบจะโดนปิดเพราะมาถ่ายทอดเสียงของพวกเรา ถ้ามีโอกาส เราจะได้ไปขอกินข้าวไปขอกินดื่มเพื่อขอบคุณพี่น้องสื่อปรบมือให้พี่น้องสื่อมวลชนหน่อยครับ เดี๋ยวให้พี่เอกพูดนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีงานอีกเยอะให้เราต้องทำยังมีการต่อสู้อีกเยอะแต่วันนี้เรี่ยวแรงมันอยาก ถ้าเป็นไปได้อยากอยากไปทำเนียบแต่อยากไปทำเนียบตอนนี้
ขอบคุณครับผมเชิญ ปีห้าสามก็เคยมีม็อบในลักษณะอย่างนี้มาก่อน แล้วปรากฏว่าพอปีห้าสี่ผมก็โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในนี้ แต่ตอนนั้นน่ะขบวนการของม็อบอาจจะไม่ไม่เหมือนในลักษณะของทุกวันนี้ ในยุคนั้นคนที่เข้ามาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแทบจะไม่มีใครเป็นข่าว แทบจะไม่มีใครรู้จักเลย เข้ามาอย่างเงียบๆอยู่อย่างเงียบๆออกไปอย่างเงียบๆตอนนั้นก็คือผมก็มาอยู่อย่างเงียบๆจนแทบจะนึกว่าก็คือมองไม่เห็นอนาคตว่าจะได้ออกในเร็วๆ แต่พอครั้งนี้เกิดขบวนการยุคใหม่ ขึ้นมามีม็อบขนาดที่แบบไม่แม้มีลักษณะที่ต่างจากตอนม็อบนปชปีห้าสามอย่างสิ้นเชิง พอครั้งนี้โดนผมโดนคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์ปุ๊บอ่ะผมถามทนายแล้วบอกว่ายังไม่เคยมีใครโดนคดีนี้มาก่อน ผมเป็นคนแรกในรัชเออผมในรัชกาลที่เก้าผมโดนหนึ่งหนึ่งสองในรัชกาลที่สิบผมมาโดนหนึ่งหนึ่งศูนย์ แบบผมว่าผมเป็นผมเป็นแค่ไม่กี่คนในประวัติศาสตร์เลยมั้งที่จะโดนลักษณะอย่างนี้ แต่พอผมโดนคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์ปุ๊บ วันวันวันที่สิบห้ามีข่าวออกมาว่าผมโดนหมายจับหนึ่งหนึ่งศูนย์หลายคนโทรมาแสดงความเป็นห่วง หลายคนมาชวนให้ผมหนี แต่ผมยืนยันว่าไม่หนี ถึงแม้ว่าโทษนี้จะสูงมากถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต แต่ผมก็ยืนยันว่าไม่หนี เพราะผมเห็นม็อบที่ผ่านมาที่ผมเข้าร่วมแม้จะไม่ได้เข้าร่วมทุกครั้งก็ตาม ครั้งนี้ผมมั่นใจกว่าม็อบในอดีต ผมมั่นใจว่าถ้าผมต้องติดคุก จะไม่เหมือนตอนที่ผมติดคุกในหนึ่งหนึ่งสอง ผมมั่นใจว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย ผมเชื่อมั่นแน่ใจมั่นว่ายังไงผมต้องได้ออก จะไม่ติดคุกแบบเมื่อตอนหนึ่งหนึ่งสองที่ติดแบบติดยาวแล้วติดไม่มีใครติดแบบไม่มีใครรู้ติดแบบเงียบๆแต่ครั้งนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ผมมั่นใจว่ายังไงผมได้ออกแน่ๆแล้ววันนี้ก็มาถึงเร็วกว่าที่ผมคิดซะอีกใช้เวลาแค่สิบกว่าวันเท่านั้นเองได้ออก นั่นเป็นเพราะพลังของประชาชน นี่แหละที่ทำให้พวกเราเนี่ยยืนอยู่บนนี้ได้ เพราะไม่ว่าเราจะโดนคดีกี่ครั้งกี่หน ทุกครั้งเราก็จะได้ออก เพราะพลังของประชาชน เราจึงจะเราเราจึงมั่นใจว่าเราจะปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเรามีพลังของประชาชนคอยหนุนเราอยู่
ผมเห็นนักปราศัยคนใหม่แล้ว ผมลืมขอบคุณพี่น้องไปอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่สำคัญมากของขบวนในระลอกนี้ ผมเห็นคำประกาศ ของพี่น้องอาชีวะของพี่น้องเทคนิค ประกาศว่า จะยุติการตีกันจับมือกันชั่วคราวมาร่วมขับไล่ประยุทธ์กับพวกเรา นี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่จริงๆที่พี่น้องอาชีวะจับมือกันประกาศว่าถ้าประยุทธ์ไม่ออกไปจะไม่มีการตีกันอีก มาเป็นการ์ดให้เราด้วยนะครับมาเป็นการ์ดให้เราด้วย มันรู้สึก ขบวนเรามันมีความหวังมากๆอยากให้พี่น้องทุกคน ร่วมกันรู้สึกแล้วก็สู้ไปด้วยกัน ครั้งนี้ สำหรับผมผมคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายในการที่จะออกมาต่อสู้อะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีพี่น้องเราที่ภาคอีสานโดนคดี ผมได้ข่าวว่าหลังจากผมถูกอายัดกลับมาจากเชียงใหม่ ก็มีพี่น้องที่เชียงใหม่ โดนคดีอีกหลายคน ไอ้คดีนี่มาเราไม่กลัวครับ เราสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรม มาเท่าไหร่แล้วก็ไม่กลัว เพราะเราเชื่อว่ายิ่งจับยิ่งประจานความชั่วร้ายของเผด็จการ ยิ่งจับยิ่งเป็นใบเสร็จของความอยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรม ที่สำคัญ ยิ่งจับยิ่งทำให้ผมและน้องๆหลายๆคนแข็งแรงมากกว่าเดิม เหมือนได้ซ้อมมวยอยู่ทุกวัน อยู่ข้างใน ความคิดความฝัน ความรู้สึกทุกอย่างมันถูกเติมเต็มเมื่อออกมาอยู่ข้างนอก ผมขอบคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับ พรุ่งนี้ มีว่าความคดีที่ศาลอาญาของพ่อน้องเชอ ย้ายมาจากศาลทหาร แล้วก็มาฟ้องต่อที่ศาลอาญาเดินเฉยๆทหารมันก็หาว่าผิด พรุ่งนี้ไปว่าความที่ศาลอาญา นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ ที่ เติมเต็มกำลังใจให้กันนะครับ เวลาไม่มากช่วยชูสามนิ้วเพื่อยืนยันสัญญาของเราหน่อยครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน และก็ เมื่อสิบแปดคนของนักศึกษาออกมาจากคุกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเอมมี่มีไผ่ สิบแปดคนเนี่ยมันเป็นพวกลิงขโมย อยู่หน้าแดนสองก่อนที่มันจะเดินออกมาจากเรือนจำสิบแปดคนชูสามนิ้ว ในแดนสองนะครับและก็ท่องบทกวีของพี่วิสาขันทัพ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศหน้าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับหลังจากได้รับการปล่อยตัวมา เวลาหลังเที่ยงคืนของวันที่สอง นะครับวันที่สองของพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับทนายอานนท์หลังจากที่รับการปล่อยตัวก็ประกาศว่า ใน ในวันพรุ่งนี้ทนายอานนท์ก็จะทำหน้าที่เป็นทนายความนะครับทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับในที่ศาลอาญาวันพรุ่งนี้นะครับคดีของคุณพันศักดิ์ศรีเทพนะครับคดีเดินคนเดียวนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถูกย้ายมาจากศาลทหารมาที่ศาลอาญาโดยที่คุณทนายคุณอานนท์จะเป็นทนายความให้นะฮะซึ่งก็เป็นคดีที่ ลากยาวมาพอสมควรนะครับเป็นคดีคดีการเมืองที่ลากยาวมาพอสมควรแล้วก็คุณอานนท์จะไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยก็คือว่าหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวหลังเที่ยงคืนวันนี้พรุ่งนี้เขาก็จะทำหน้าที่ต่อ ในฐานะของการเป็นทนายความนักสิทธิมนุษยชนเลย นะครับอันนี้ก็คือว่าการประกาศของอคุณอานนท์นำพาวันนี้นะฮะ นอกจากนั้นแล้วคุณเอกชัยหงส์กังวานนะครับอดีตผู้ต้องขังในคดีหนึ่งศูนย์ก็กล่าว นะครับถึงความประทับใจว่า นะฮะ คือว่าคุณเอกชัยเห็นคุณเอกชัยมีความเชื่อมั่น ในกระบวนการการเคลื่อนไหวในกระบวนการการต่อสู้เพื่อ Prachatai ในวันนี้ นะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับในช่วงเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าเมื่อเก้าปีที่ผ่านมาที่คุณเอกชัยได้ถูกจับกุมนะฮะ ซึ่งบรรยากาศความตื่นตัวนะครับถึง ในในเรื่องของการแสดงออกถึงความคิดทางการเมืองและสิทธิเสรีภาพ เรื่องเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับต่อสถาบัน ชั้นสูงของประเทศไทยเนี่ยได้เปลี่ยนไปมากแล้วก็คุณเอกชัยเชื่อว่าการได้รับการปล่อยตัวครั้งนี้นะครับเกิดจาก นะครับการปล่อยตัวครั้งนี้เกิดจากการชุมนุมการต่อสู้ของประชาชนนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่คุณเอกชัยถูกจับนะครับ ครับตอนนี้เข้าใจว่า ทาง ผู้ต้องขัง ที่ได้รับการ ปล่อยตัวจากเรือนจำตอนนี้ได้เดินทางกลับที่พักเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือว่า อยู่กับการออยู่กับเรื่องการ การแยกย้ายกลับนะฮะกลับสู่ที่พักของผู้ที่มาชุมนุมนะครับตอนนี้ ครับแล้ววันนี้ก็กาดนะครับอากาศอาสาที่มาดูแลการชุมนุม นะฮะการทำกิจกรรมทางการเมืองครั้งนี้ก็ได้ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเช่นเคยนะครับ ครับคิดว่ากิจกรรมทางการเมืองในช่วงนี้น่าจะ ยุติแล้วน่าจะยังไม่มีอะไรถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าจะมีการรายงานต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้จะขออนุญาตยุติการถ่ายทอดก่อนและขอขอบคุณเพื่อนๆ Prachatai ทุกคนที่กรุณาติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ